ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอ กันอีกแล้วนะครับ กับคลิปรีวิวโทรศัพท์ ซึ่งในวันนี้นะครับจะเป็นรุ่น OPPO A54 นะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ ผมซื้อมาใช้งานเอง และเครื่องที่ผม ซื้อมานี้นะครับเป็นเครื่องติดโปร ถ้าซื้อเครื่องเปล่า ราคาจะอยู่ที่ 5,699 บาทนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูของที่อยู่ในกล่องกันก่อนนะครับ รอบๆกล่อง ก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะบอกสเปคคร่าวๆไว้แล้วนะครับ กล่องก็เป็นกล่อง2ชั้นแบบนี้นะครับ ดึงกล่องแรกออกไปแล้วก็จะเจอกล่องที่2สีขาวแบบนี้นะครับ ตอนเปิดก็ให้ระวังนิดนึง นะครับ กล่องเป็นสุญญากาศค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว เปิดมาก็จะได้เจอกับกล่องเล็กๆที่อยู่ข้างใน ก็จะมีเคสคู่มือ แล้วก็เข็มจิ้มถอดซิมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ แต่ผมได้เอาออกไปแล้ว ส่วนต่อไปก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ ซึ่งเป็น fast charge 18 วัตต์ ตอนนี้เหมือนจะเป็น fast charge ตัวเก่านะครับ แล้วก็สาย USB Type C 1 เส้น ส่วนหูฟังไม่มีแถมมาให้ในกล่องนะครับ สำหรับของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ก็จะมีกล้องหน้าเป็นแบบจุดนะครับ ไม่ใช่แบบหยดน้ำแล้วนะครับ ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ที่ใส่ซิมนะครับ เป็นแบบ Triple Slot นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเรียบๆนะครับ ส่วนทางด้านขวาก็จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มสแกนนิ้วอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับ ด้านล่างก็จะมีรูเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร ไมโครโฟน ช่องเสียบ USB Type C แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นลำโพง ส่วนด้านหลังก็จะมีกล้องอยู่ทั้งหมด 1 2 3 ตัวนะครับ อันนี้ไม่ใช่กล้องนะครับ แล้วอันนี้ก็ LED flash นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ OPPO นะครับ ส่วนสเปคก็จะมีดังนี้นะครับส่วนการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ใช้ได้ทุกแอปพลิเคชันนะครับ ไม่มีปัญหาการไม่รองรับแอปพลิเคชันแล้วนะครับ จะยกตัวอย่างแอป Facebook นะครับ ก็เลื่อนไปเลื่อนมา ลื่นดีนะครับ ปัดซ้ายปัดขวาก็ไม่มีสะดุดนะครับมาถึงในการดู YouTube OPPO A54 นะครับ ยังดู YouTube ได้ที่ความละเอียด 1080p 60 frame rate นะครับ ถึงแม้หน้าจอจะมีความละเอียดแค่ HD+ ก็ตามนะครับ ในส่วนของการดู Netflix เนื่องจากความละเอียดหน้าจอแค่ HD+ จึงทำให้ดู Netflix ได้แค่ความละเอียด 520p เท่านั้นนะครับ เพราะรองรับแค่ L3 นะครับสำหรับ Netflix ส่วนเสียงของลำโพงที่มีมาให้เพียงตัวเดียวถือว่าเสียงดีมากๆเลยนะครับก็มาถึงการเล่นเกมกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรก CPU ที่ให้มาเน้นประหยัดพลังงานนะครับ จึงทำให้การเล่นเกมปรับภาพสูงสุดไม่ได้นะครับ แต่ปรับ frame rate สูงสุดได้นะครับ ตอนที่บวกๆกัน ก็จะตกมาอยู่ที่ 56 frame rate นะครับ ประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ถึงแม้ว่า CPU จะไม่ได้ทำมาเพื่อเล่นเกมก็ตามนะครับ อีกเกมหนึ่งก็จะเป็น Call of Duty นะครับ เกมนี้ก็เช่นกัน ปรับกราฟิกสูงไม่ได้เช่นกันนะครับ แต่ปรับ frame rate สูงได้ ส่วนเกมอย่าง Free Fire นั้นจะปรับไม่ได้เลยนะครับ frame rate ก็ไม่ได้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วก็จะมีแอปอย่างเกม Space นะครับ ที่ช่วยในการเล่นเกมของเรา จะมีโหมดต่างๆ ให้เราเลือกอยู่ 3 โหมดนะครับ แล้วก็จะมีการปิดกั้นการแจ้งเตือนการปิดเสียสายนะครับเผื่อแม่โทรมาตามนะครับโหมดนี้ถือว่าดีเลยทีเดียว มาถึงกล้องถ่ายรูปที่ให้มา 3 ตัว ก็ไม่มีกล้องอัลตร้าวายนะครับทำให้รูปที่ถ่ายออกมา มุมมันก็จะแคบๆนะครับ ดูจากตัวอย่างรูปที่ผมถ่ายมานะครับ ส่วนโหมดมาโครก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในการอัดวิดีโอของกล้องหลัง ได้สูงสุดที่ 1080p 30 frame rate นะครับ ตัวกล้องจะไม่มีกันสั่นมาให้นะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซล ก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยนะครับ แต่รู้สึกว่ายังเฉยๆไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรสำหรับกล้องหน้าครับ การรีวิวก็จะประมาณนี้เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ OPPO A54 เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ เล่นเกมพอได้บ้าง เพราะว่าเน้นไปทางประหยัดพลังงานซะส่วนใหญ่ ถ้าเกิดใช้แค่ดู Facebook Line IG ดู YouTube อะไรแบบนี้นะครับ แบตแทบจะไม่ยุบเลยนะครับ ถือว่าประหยัดพลังงานได้สุดยอดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูรีวิวนี่แล้วนะครับ สนใจที่จะหาซื้อมาใช้นะครับ ก็ซื้อได้ตามช็อปต่างๆนะครับช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพง ได้ความจุ 128 กิกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ